สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องพนิดาพารวย Channel นะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมทั้ง 4 นอยนะคะ งวดประจำวันที่ 4 มกราคม 2565 เนาะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ 3 กันก่อนนะคะ เป็นชุดจับวินเนาะพี่น้องจ๋า วันที่ 3 นะคะหน่วยเฉพาะกิจออก 8 4 2 นะคะ 8 มานะคะ 4 มา 2 มานะคะ พี่น้องจ๋าแตก 3 ตัวเลยนะคะ 8 4 2 นะคะ ส่วนตัวเจาะน้องวึงมี 2 4 นะคะ เข้าที่ตัวกลับเนาะ อันนี้แตก 3 ตัวเลยนะคะ เป็นชุดจับวินนะคะ เฉพาะกิจล่าง 4 6 นะคะ 4 มา 6 มานะคะ พี่น้องจ๋าตัวเด่นของตัวเด่น น้องก็ทำเครื่องหมายไว้ให้นะคะ เด่นที่ 6 เนาะเด่นที่ 6 แล้วก็ใครจะนำไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะ ก็จะทำไว้ให้ก็มาเนาะ เข้าตารางนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตารางเนาะ4 6 อันนี้มาตารางนะคะ แล้วก็พิเศษนะคะ พิเศษ313 นะคะ 13 เข้าตารางนะคะ พี่น้องจ๋า13 มาตารางเนาะ เข้าตารางนะคะ แอดก็ย้ำเสมอนะคะว่าให้จับในตารางด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นชุดจับวินนะคะ อาจจะจับออกมาไม่หมดทุกตัวนะคะ ส่วนล่าง 01 เนาะ01 ก็หลุดไปนะคะ ปกตินะคะออก 061 นะคะ 61 ตารางก็มาเนาะส่วนตัวเจาะก็เข้าตัวเน้นนะคะ แล้วก็เป็นตัวกลับนะคะ ส่วนล่างนะคะ 04 นะคะ มาเฉพาะ 4 เนาะ04 แล้วก็หลุดไปนะคะ เพราะว่ารอบนี้ไม่มี 0 นะคะ VIP นะคะ ออก 449 นะคะ มีใครได้กลับหัว 6 ไปเนาะก็ย้ำเสมอนะคะว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะ แต่ว่าตัวเจาะก็หลุดไปนะคะ ล่างก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า สรุปแล้วนะคะก็เข้าไป 4 คู่เนาะ เฉพาะกิจนี้แตก 3 ตัวนะคะ แตก 3 ตัวเลยนะคะในตารางนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามสูตรมัดรวมของช่องพนิดาพารวยด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่ 4 นะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 4 มกราคม 2565 เนาะ ชุดจับวินเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวยังไม่ได้เขียนวันที่เลยพี่น้องแป๊บหนึ่งนะคะ เช่นเคยเนาะ วันที่ 4 มกราคม 2565 นะคะ บางคลิปเขียนเป็น 64 เนาะพี่น้องจ๋าอาจจะยังไม่ชินกับพศใหม่นะคะถ้าเขียนผิดก็ทักด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ฮานอยสูตรมัดรวม อันนี้ก็เป็นชุดจับวินนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะ มาดูตารางกำลังวันนะคะ สำหรับตารางกำลังวันนะคะก็จะมี7เนาะ6 8 5 4 แล้วก็2นะคะ ส่วนตัวเด่นนะคะพี่น้องจ๋าตัวเด่นหรือว่าใครจะนำไปวิ่งไปรูดนะคะ นำ8ไปวิ่งไปรูดได้นะคะ สำหรับจับคู่เนาะเรามาดูกันนะคะ จับคู่ก็จะมี25นะคะ84 65นะคะ74นะคะพี่น้องจ๋าแอดก็จะจับวนในตารางเนาะเป็นชุดจับวินนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบตัวที่จับให้เนาะก็สามารถจับเองได้นะคะพี่น้องจ๋าในตารางเนาะ มี86นะคะ42นะคะ มาดูชุดกันเนาะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี27 75นะคะ แล้วก็87เดี๋ยวเรามาดูตัวเน้นกันนะคะ ถ้าใครไม่ชอบอย่าลืมนะคะจับในตารางนะคะถ้าใครอยากนำไปวิ่งไปรูดสามารถนำ8ไปวิ่งไปรูดได้นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบ8ก็นำ ตัวที่เหลือเนาะพี่น้องจ๋าไปวิ่งไปรูดนะคะ นี่คือชุดจับวินนะคะ มาดูตัวที่เน้นกันนะคะตัวที่เน้นก็จะมี25นะคะ84เนาะ68นะคะอย่าลืมนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็กลับหัวด้วยนะคะ42นะคะ27แล้วก็87นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับชุดนี้ถ้าใครชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะก่อนออกไปก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่มาใหม่เนาะ ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงเนาะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ